เอาเกือบมาตาเดียวบัดนี้รุ่นแล้วจะไปแบบใด
หล่นเลยครับ
เด้อพี่น้องเอ้ย หักหน่อไม้ซอยยายลำเด้อนี่ หลายคักหลายแน่
เกิดเรื่องกันเลยครับนี่ เกิดไล่ระดับเลยครับ
งามงามสามนอน
สวัสดีครับ มาพอกับตาแบ่งยายรำฟาร์มนะครับวันนี้ เข้าสวนหน่อไม้ครับ
สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งหน่อไม้อยู่สวนครับวันนี้ ก็หลายคือเก่าแล้วครับนี่
อืม ไปใส่ดอก
เบิ่งก่อนนี่ครับ
<laughs> วนแต่หน่อไม้อยู่ น้ำสวนนี่แหละเบิ่งดูพี่น้องยายลำได้กะตาไม้เสียมาใส่หน่อไม้ลองเบิ่งนี่
ตะกร้า
อืมตาแบงสารให้ว่าจะไปเก็บเห็ดพนาเลยท่านไหนมีเห็ดไปเก็บอยู่ เดี๋ยวมาใส่หน่อไม้ก่อนอืม
ตาแบ่งสารกระตาฝีมือนะครับ
อืมหน่วยบักใหญ่เลย
ออกมาแหกหมานใส่หน่อไม้นะครับ <laughs>
ตานตาให้ไปเก็บเห็ดเนาะเห็ดท่านออกไหม มันเกิดดีก็เลยทั้งหักทั้งสับเอาละย่านมันถึกน้อน้อย
แหนงก็มีหลายนะครับ
มันก่อนี่ดูนี่ แต่ละก่อบ่แพ้กันเด้ ดูนอนนั่งดินกับนี้คุณ
อืมขาวๆเลยครับนี่
มึงดู จับลง โอ้ย ตัวไหล ก็ยังออกคักอยู่คือเก่าเนาะ เอามายำใดก็ได้เบิ่งดู
แหงฝนตกมาใส่ก็แหงออกดีครับ
อืมแต่ว่าหันเริ่มจาก นอนน้อยแล้ว หันออกหลาย เอาเฮ็ดอีหยังออก เด้อพี่น้องเอ้ย หักหน่อไม้ซอยยายรำเด้อนี่ หลายคักหลายแน่ แต่ละมือยายรำกิดจากมาสับแต่หน่อไม้นี่แล้ว สับแล้วมันก็ม่วน
นี่นะครับช่วงหน้าฝนกับหน่อไม้ กำลังออกหลายก็ สับ มือเป็นมือนะครับ
อืม กว่านี้เห็นคักมึงดู สับภาพสองเลยมันอยู่ตีกันหลาย แต่ว่าหนองามอยู่ดีล่ะบ่ใหญ่ก็ได้เนาะ
ก็มีแต่หน่องามๆแหละครับหน่องามๆสมบูรณ์ดีนะครับ
ทั้งอ่อนดี หน่อนี่ไหมแต่ว่าก็อ่อนอยู่เด้
อืมเกิดเลี่ยงกันเลยครับนี่ เกิดไล่ระดับเลยครับ จักหน่อนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อหกหน่อครับ
มีพี่เลี้ยงหน่อเดียว โอ้มีพี่เลี้ยงลำเดียวเบิ่งดุนออกลูกมา
เลี้ยงกันเลยครับ หักรัวๆเลย
หกหน่อเจ็ดหน่อนี่แล้วนี่ บ่เอาหน่อเจ็ด อืม
เกิดเบียดกันน้อน้อย
อืม เอาได้จักนอน นอนนี่เก่าอยู่นี่อ่อนดีอยู่เปีย ตรงไว้นอเดียว โอ้ย ตัวหลายเนาะเพราะว่ามัน
สามถือต่อต่อครับ
เออ ออกมาโดดแล้วเด้ ตัวเก่าหลายๆ จับกะ บ่ถือตรงปานใด หม่องนี่ขนาดว่ามีพี่เลี้ยงเนาะแต่ว่า เพิ่น ขยับออกมานอกหลายแล้วนี่
สามหน่อเลี้ยงเลยครับ ทั้งแหนงน้ำนะครับแหนงกับอะไร
โอ้ย เหงาแม่ง
หน่อหน่อยหลายอยู่ครับเนี่ย
อืม
กำลังขึ้น สิออกอีกโดนอยู่นะครับ ออกเรื่อยๆนะครับ
สั่นอยู่ นี่ได้บ่นี่ สิได้น้อยน้อยนึง ก่อนนี้ที่ส่งนอหมกเถอะ โอ้ย งามงามสามนอน แดงสมต้น ลูกพี่น้องเขาเอาตาไม้มาตาแบงสารให้ใหม่ๆเทิงหน่วยใหญ่อยู่เด้ล่ะก็ยังหล่นตาเฮาเปียเทิงเหลียวออกมาเบิ่งดู
แสดงว่ากระตาหมานอยู่ครับ
เออได้หลายคัก ใหม่งามงามเนาะ อ่อนดี
นี่แหละครับมื้อนี้ก็ สับหน่อไม้คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ก็ได้หลายคือเก่านะครับ หน่อน้อยหน่อใหญ่ปนกันไปนะครับแต่ว่าก็หลายอยู่ ฝนช่วงนี้ฝนมาดีก็ หน่อไม้ก็ ออกมาแตะโดนแล้วนะครับออกยังบ่ทันได้เบิดนะครับออกเรื่อยๆนะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงของเรานะครับ เอาครับมื้อนี้ก็เบิ่งยายรำสับหน่อไม้กันยาวๆแล้วนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจยายรำหน่อยนะครับ พี่น้องที่เบิ่งในเพจ Facebook แล้วก็อย่าลืมเข้าไป เบิ่งในช่อง YouTube ของเราให้นำด้วยนะครับไปให้กำลังใจกันในสองช่องทางนะครับ ช่อง YouTube ของเรากับช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มเหมือนกันแหละเนาะ <laughs> จังไดคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น่ะพี่น้องก็สิมาสับให้เบิ่งเรื่อยๆจังซี่ละ โอ้ย เอาเกือบมาตาเดียวบัดนี้รุ่นแล้วจะไปแบบใด
หล่นเลยครับ